จับได้แล้วครับ จับได้แล้วครับ จับได้แล้ว ภารกิจน้องหมาครับ
หนึ่งชีวิตมีค่า นาทีช่วยน้องหมาจรจัดพันธุ์ไทยเพศเมีย หัวติดในกระป๋องพลาสติกใส มานานถึง 7 วันก่อนปล่อยสู่อิสระ ครบ 7 วันแล้วในวันที่ 21 เมษายน 2567 ที่สุนัขจรจัดเพศเมียมีขนสีขาว หัวติดอยู่ในกระป๋องพลาสติกใส วิ่งไปมาเพื่อหาทางหลุดออกจากกระป๋อง บริเวณลานกว้างของสนามบินชั่วคราวกองทัพอากาศจังหวัดสตูล ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง ด้วยสภาพที่หิวโซเพราะอดอาหารมานานร่วมสัปดาห์ ล่าสุดในช่วงค่ำที่ผ่านมานายธนาคมฉายนิ่ม อาสาฉุกเฉินการแพทย์ งานกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลคลองขุด พร้อมด้วยนายสมบัติเจริญขวัญ ชาวบ้านผู้ที่รักสุนัขและชอบช่วยเหลือสังคมในพื้นที่จังหวัดสตูล ได้ตามหาน้องหมาตัวนี้เข้าไปในสวนปาล์มใกล้สนามบิน วิ่งไล่ด้วยความไวจนสามารถจับตัวน้องหมาตัวนี้ได้ โดยตะครุบตัวก่อนใช้กรรไกรตัดกระป๋องพลาสติกออกอย่างทุลักทุเลจนสำเร็จ และได้ปล่อยน้องหมาตัวนี้ไปสู่อิสรภาพ สำหรับสุนัขจรจัดเพศเมียตัวดังกล่าวนี้ มีคนพบเห็นหัวติดอยู่ในกระป๋องพลาสติกใส วิ่งวุ่นอยู่บริเวณสนามบินชั่วคราวกองทัพอากาศจังหวัดสตูล โดยกลุ่มผู้รักสุนัขและชาวบ้านได้พยายามช่วยแต่ไม่สามารถจับตัวได้ เมื่อข่าวการพบน้องหมาจรจัดหัวติดกระป๋องพลาสติกใส ทราบไปถึงนายศักระกปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล จึงสั่งการช่วยเหลือจัดระดมกำลังทีมผู้มีความชำนาญโดยตรง โดยปศุสัตว์จังหวัดสตูล พร้อมด้วยนายชำนาญพรหมดวง รองนายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด และประชาชนผู้รักน้องหมาแมวจรจัดจังหวัดสตูล และเจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรังสีสตูล รวมตัวกันออกช่วยเหลือทันที แต่ด้วยสัญชาตญาณของหมาจรจัดที่หัวติดกระป๋องพลาสติกใสนานถึง 7 วัน บวกกับอดข้าวอดน้ำ รวมทั้งอากาศร้อนจัดก็ไม่ยอมให้จับ วิ่งหนีหลบเจ้าหน้าที่ทำให้ทุกคนต้องวิ่งตามกันให้วุ่น ก่อนช่วยเหลือได้ในที่สุด
ร่างผอมไหมหน่อย
ก็น้องมีอาการอ่อนแรงนะคะก็อ่อนเพลียเนื่องอาจจะขาดอาหารแล้วก็ไม่ได้ดื่มน้ำหลายวันแล้วก็บวกกับอากาศร้อนด้วยก็
อืม
ซูบค่อนข้างจะซูบอยู่ค่อนข้างจะ การเคลื่อนตัวก็ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับน้องแต่ด้วยความกลัวของน้องน้องก็เตลิดไปหลายๆทิศทางค่ะคือ
สำหรับพื้นที่บริเวณสนามบินกองทัพอากาศชั่วคราว ในพื้นที่เทศบาลตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยลานแห่งนี้ถูกใช้จัดงานกาชาดประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 21 เมษายน โดยสภาพพื้นที่เป็นป่าเสม็ดและสวนปาล์มของชาวบ้านรอบๆข้าง พบมีหมาจรจัดจำนวนมากกว่า 50 ตัวที่ถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ ณ ที่แห่งนี้ และมีผู้ใจดีมาคอยให้อาหารด้วยความเมตตา ส่องใต้นิวรายงาน